Oh my God.
พี่ว่าเป็นคนรักสัตว์ด้วยนะ
เราโอเคเขาดูแลดีป่ะ
ดูทำหน้าดิ
เขาดูแลดีไหมเขารัก
บูมถ่าย
ตอแหลอีจ๊ะ
เรา
ถ่ายดิ
ตอแหล
เขารักเราเปล่า
ถ่ายถ่ายบูมทำหน้า
หนู
เขารักเราเปล่า
ถ่าย วิดีโอไว้
หนูอยากเป็นหมาว่ะแม่
ถ่าย
แม่จ๋าหนูอยากเป็นหมา
เล่าวิดีโอ
ดีจังนิสัยดีมากเลยนิสัยดีมาก
มันไงพี่ว่าเจอมันครั้งแรกเจอทาครั้งแรกรู้สึกไง
น่ารักผมเอ็นดูตั้งแต่ตอนแรกเลยจริงๆสุดยอดมากกินอีกไหม
นี่หรอ
แม่บูมกินแบบว่าอร่อยมาก
เดินกับผู้ชายครั้งแรกให้เขารู้ไปเลยว่าเราเป็นไง
อิ่มแล้วใช่ป่ะ
ดูแล้วเหมือน
อิ่มแล้วเนาะ
อะไรอ่ะทาอะไรอ่ะ
สมบัติ ดูแล้วเหมือนสมบัติเมธานีตอนหนุ่มๆเลย
สมบัติวิทนี
ทาเป็นอะไรลูกอะไร
ท้าน่ารักดูดิ
เป็นอะไร
ใส่ซอง
ทาเป็นอะไร
ใส่ซอง
ท้าอยู่เป็นท้ามาแล้วท้าอยู่เป็นดูดิ
ทาแม่นั่งตั้งนานแม่ไม่ได้เลียเลยลูก แม่นั่งตั้งนานแล้วแม่ยังไม่ได้เลียเลยลูก
สั่งหนึ่งขวด
โนมาถึงปุ๊บหนูมาเลียไม่ได้นะลูก
สั่งหนึ่งขวดค่ะสั่งได้ในนี้เลยนะคะที่เราปักหมุดไว้นะคะสามารถสั่ง
สั่งได้ที่ปักหมุดเลยนะครับผมตอนนี้นะครับในโปรบูมนะครับ
ไป
690 บาทหายไปไหนร้านนี้ช่วยดูให้หน่อย
อันนี้ เขาถามว่าช่วยเรื่องอะไรบ้างคะ
อ่ะเพิ่งเข้ามาใหม่แน่ๆเลย
เขาเพิ่งเข้ามาใหม่อยากเป็นหมาจัง
เธอ บุงก็อยากเป็นหมา
01 3 3 3
บุงก็อยากเป็นหมาแม่เรื่อง
ถามว่าครีมช่วยเรื่องอะไรบ้างเขาเพิ่งเข้ามา
ก็ดีฟนะครับช่วยเรื่องความกระจ่างใสของใบหน้านะครับริ้วรอยต่างๆจากความเครียดภาวะของอายุที่เพิ่มขึ้นและจุดด่างดำเพื่อทำให้หน้าของเราเกลี่ยผิวให้ดูสม่ำเสมอนะครับแล้วก็ความชุ่มชื้นต่างๆเพราะฉะนั้นนี่ใครนอนดึกนอนน้อยเครียด
นั่งลงนั่งลง นั่ง
ดูท้าดิ
อันนี้เหมาะสมกับคุณมากๆแล้วก็ริ้วรอยต่างๆที่เกิดขึ้น
เขาบอกท้าเบาได้เบานะ
รู้ไหมครับ
ดู
ท้า
แม่
เป็นไง
อ่ะกูไม่ได้เรียนอ่ะกูอยู่ตั้งนานแล้ว
ท้าอยู่เป็นผุด
ท้าแม่นั่งกับพี่อ้นมาจะชั่วโมงนึงแล้วแม่ไม่ได้เลียหนูมาถึงแป๊บหนูมาเลียเลย
ก็
ความยุติธรรมมันอยู่ไหน
Huh?
เธอนั้นเข้ามาทำให้ฉันเปลี่ยนจากคนชอบเรียนเป็นอ่อนโยนเธอนั้นเข้ามาชีวิตฉันเปลี่ยนจากนี้ฉันตกเป็นทาสเธอ